แห้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อมันเทศช่วงนั้น มันนี่มีโอกาสยี่สิบเก้าพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าก็เลยไปจำพรรษา <coughs> บวชได้สิบปีตั้งได้ไปจำพรรษาในหลวงพ่อใหญ่ ก็เลยตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมท่านเนาะ เมื่อเหตุตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นแนะนำคำสอน เพิ่นชี้แนะแนวทางให้จะได้เฮาปฏิบัติตามนั้นเราไม่ต้องคิด คนที่คุ้นเคยเส้นทางแล้วท่านบอกอย่างไรมันถูกหมด หน้าที่เราคือเดินตาม ปฏิบัติอย่างเดียว อันนี้มันก็เลย เศร้าเป็นทุกข์จันมา อันนี้ว่ามันฟังเพราะคุณแม่เพิ่นว่าขึ้นมานะก็เลยคือสวดสนอก ก็เลยบ่เป็นคือเก่า ไผเฮ็ดดีก็สาธุไผเฮ็ดบ่ดีก็ เฮาก็เมตตาสงสาร ไม่ต้องเป็นทุกข์กับใครในโลก หลวงตาก็เลยเอามาเขียนไว้ จอมมหาเจริญเพิ่น อัน ไปสั่งแผ่นหินหินใหญ่ก้อนหินใหญ่นะหนาประมาณนี้แหละเนี่ย สูงสองเมตร เพิ่นจารึก ความเบาของหลวงตาตัวนี้ไว้นะ จังซี่นะ อย่าหนาบูด หลวงไผมากก็สั่งฝากเด้อหลวงตาก็ฝากอย่าหนาบูดเด้อหลวงตาสิว่าจังซี่ อย่าหนาบึ้งอย่าหนาเข่งอย่าหนางอ อย่าเครียดให้คนอย่าสูญให้คนอย่าสร้างคน อย่าตั๋วคนอย่าปล่อยคนอย่าด่าคนอย่าส่อเสียดคน อย่าพูดเลวไหลไร้สาระ อย่าดูถูกเหยียดหยามประนามคน และอย่าเป็นทุกข์กับคนทั้งโลก และสิ่งใดๆที่มีอยู่ในโลก หลวงตาก็ที่ฝากตัวนี้ เนาะ เคยหน้าบูดอยู่บ่โยม เคยไหม เคย ต่อไปหลวงตาฝากเด้อ ถ้าพูดหลักธรรมตรงนี้นะ จบยาก มันมีหลายแง่หลายมุม จังสินะ <laughs> เนาะเพราะมันเคยมากกว่ามันนะ เราก็คิดว่าเราทำถูกพูดถูก อยากให้เขาดีก็ด่าเอาคันมันบ่ฟังจังสินะ สรุปแล้วหันบ่คุ้มปานใด แต่ว่าก็ดีอยู่บางคนนะ แต่ว่าเขาเจ้าเอาพื้นเฮาตลอดชีวิต เห็นบ่ ขณะลูกศิษย์ลูกหาจะช่วงอยู่น้ำกันอยู่บ่ชะเนงนี่มาเนี่ย คู่มือบ่คือเก่าเนาะครับ แต่ก่อนหายเก่ง <laughs> ยังมานินทาหลวงตาเสืออยู่ เห็นบ่ หลวงพ่อคุ้มอีหลียังวะ แต่ว่าหลวงตาก็เลยใส่หลักธรรมที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นแนะนำคำสอน จังอยู่น้ำหลวงตาได้จังสี่เนี่ย แต่ก่อนนี่คันบอกว่าฟังก็คือ มาทางใดไปทางนั้นหมดเลย จังซี่นะ บ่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 ได้เว้าอันนั้นน่ะเนี่ยอ่อนอ่อนอ่อนนั่นบ่ได้ค่อยเว้านะ พอไปภาวนามาเลยคักๆแล้วละจัง เฮาใส่หลักธรรม ใครทำผิดเราก็รู้ว่าผิดถ้าผิดจริงๆเราก็ ท่านไม่ต้องอยู่นะกลับเชีย กลับเดี๋ยวนี้ด้วยนะ พออยู่แล้วมันได้แต่บาปก็ว่าจริงๆแล้วบ่ต้องมาอีกเด้อก็ว่า บ่ได้ให้เด้อ เพิ่นก็ครับครับครับก็ไปคือกันในหลวงพ่อบางคนบางรูปนะ จังซี่แหละเขาก็บ่ได้เป็นทุกข์อย่าง จังซี่นะ เพราะว่าบอกแล้วบ่ฟังบ่ฟังคันเว้าแล้วอยู่แล้วได้ได้บาป ก็รู้ตนเพิ่นก็ควรที่จะจังซี่นะให้เพิ่นไปหม่องอื่นซะ แสดงว่าเฮาบ่ได้สร้างบุญบารมีร่วมกันมามันได้บอกกันบ่ได้ ก็ให้ผู้อื่นบอกเพิ่นเอาจังซี่นะ ก็เฮ็ดอยู่จังซี่แหละครับคุมื้อนี้ เข้าใจตัวแม่จี้
โอ้ ซาบซึ้งค่ะหลวงพ่อ
นี่ประเด็นเดียวนี้ยกขึ้นมาหัน
บอกขั้นตอนอันวิธีการสอนกรรมฐาน ของหลวงพ่อพระราชปริยัตยากรแหน่ค่ะ
โอ้ยก็ภาวนามาอยู่แล้วแม่ เนาะอาจารย์มหาเนาะ ก็ภาวนามาอยู่แล้ว ความจริงพระเดชพระคุณหลวงพ่อมันก็ ใส่หลักสติปัฏฐานสี่นั่นนะ แต่ว่าหลักที่เพิ่นแนะให้หันมันเข้าใจง่าย จังซี่นะ ก็เอาหลักนี่แหละพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาเพิ่นมาสอน แล้วก็ที่สำคัญที่หลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อย้ำก็คือให้มีสติต่อเนื่อง ทำอย่างไร จังซี่นะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นบ่เว้ายาวปานใดเด้ คันสิไปส่งอารมณ์ปั๊บเนี่ย เพิ่นสิเว้าสั้นๆแต่ว่ามัน เข้าใจง่าย อย่างหลวงตาเป็นทุกข์นำพระจังซี่ ปีแรกเอาพระไปนำอยากให้พระปฏิบัตินะ แล้วก็เน้นนำผู้หนึ่งพระเพิ่นบ่ค่อยปฏิบัติบัดนี้ผู้อ้ายนะ <coughs> หลวงตาก็บ่ค่อยสบายใจพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปสอบอารมณ์หลวงตาเลยโอ้พระเดชพระคุณหลวงพ่อกับผม กับผมเราบ่ค่อยสบายใจ เรื่องอย่างหลวงพ่อ ก็ผมเรา ปรารถนาดีต่อพระอยากให้พระเพิ่นได้มาภาวนานำครับผม แต่ว่ามาแล้วเพิ่นบ่ปฏิบัตินำครับผมว่าซั่น พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นเว้าจังได๋ อาจารย์ประหลัดมาอย่างเดียวนี่เพิ่นว่า บ่ได้เว้าแนวอื่นเลย มาอย่างมาปฏิบัติครับผม ปฏิบัติก็ปฏิบัติติแล้วบ่ให้มาปกครองเด้เพิ่นว่า เว้าเท่าหันหนึ่งสวงว่าเลยเห็นบ่ จังซี่นะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นให้อารมณ์สั้นๆแต่ว่าหากคักอีหลี จังซี่นะ บัดนี้เลยบางอย่างบัดนี้ หลวงตาเนาะก็เคยมาเคยภาวนาไหวนิ่งมันนะ แล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สอนถ้าเราใช้บริกรรมอยู่นี่เรียกว่ามันยังหยาบอยู่ แต่ถ้าหากว่าเราภาวนาไปภาวนาไป ยังไหวนิ่งไหวนิ่งไหวนิ่ง เมื่อจิตมันละเอียดเข้าละเอียดเข้ามันจะไม่บริกรรมมันจะรู้เฉยๆอันนั้นคือจิตที่ละเอียด ก็เลยจำตรงหันไหวบัดนี้ ก็เลยรู้ไปเรื่อยๆบัดนี้ มันนี่ไปหาหลวงพ่อใหญ่เลยบัดนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่หลวงตาก็เลยกราบไปถาม เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระที่ให้บริกรรมนำ ก้มหนอเงยหนอคูหนอเหยียดหนอไปหนอมาหนอเป็นต้น เบิดสุอย่างให้บริกรรมนำหลวงตาก็เลยกราบเรียนเพิ่น <coughs> ขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงตา ก็ผมรู้รู้ซื่อๆได้บ่ครับผม พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นบอกให้ฟังหลวงพ่อสิบ่เถียงคนพะนะ บ่เถียง ไผเว้าแนวใดก็สร้างบ่เถียง อันนี้หลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อเพิ่นเลยว่า <coughs> ได้เพิ่นว่า บ่บริกรรมก็ได้แต่ว่าเพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าจังไดบัดนี้ คือเฮาตีตะปูนี่คันเฮาบ่ย่ำหัวตะปูมันบ่ค่อยแน่นเพิ่นว่าเว้าเท่านี้นึง หลวงตาก็สวดปั๊บหล่น ออกจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยภาวนาเลยนี่คือหลวงพ่อว่านะ เพิ่นเว้าเท่านี้นึงได้ หลวงตาออกไปปฏิบัติบัดนี้ลูกออกจากอยากลุกหนออยากลุกหนออยากลุกหนอเลยลุกหนอลุกหนอลุกหนอ แล้วก็อยากเดินหนออยากเดินหนออยากเดินขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอเข้าหนอซ้ายหนอ ไปเข้าห้องน้ำ พอไปถึงแล้วปุ๊บ อยากเปิดประตูหนออยากเปิดประตูหนออยากเปิดประตูหนอเอื้อมมือไปหนอจับประตูหนอเปิดหนอเข้าไปหนอปิดประตูหนอล็อกก่อนหนอ บริกรรมภาวนาอย่างนี้ บัดนี้จากนั้นไปอีกบัดนี้ เฮาที่แปรงฟันบัดนี้ จับแปรงสีฟันหนอจับยาหนอเปิดหนอบีบยาสีฟันที่แปรงหนอบีบยาสีแปรงหนอบีบยาสีแปรงหนอปิดหนอวางหนอจับด้ามแปรงหนอก็แปรงฟันหนอแปรงฟันหนออยู่จังซี่ ล้างหน้าก็เฮ็ดจังที แม้แต่ถ่ายเบาถ่ายหนักก็บริกรรมภาวนาอย่างนี้ <coughs> ขันเท้าจีไทยนักถ่ายเบากับขวาหนอแช่หนอไปที่โถส้วมหมุนกลับหนอจังที่นะ แล้วค่อยเวิกผ้าหนอเวิกผ้าหนอนั่งหนอนั่งหนอนั่งหนอลงไปก็ถ่ายหนอถ่ายหนอถ่ายหนอนึกถึงสมเด็จพ่อบ่ให้เบ่งแห้งแมนบ่ แมนตัว เห็นบ่เพิ่นบ่ให้เบ่งแห้งเลยทวารจะชอกช้ำ มันจะอาจจะกลายเป็นฤทธิ์สู่ดวงทวารหนักก็ได้ คันเบ่งแห้ง แต่พระเดชพระพุทธเจ้าว่าทวารจะชอกช้ำ ก็เบาๆเบ่งหนอเบ่งหนอสังเกตมันไหลลงไปไหลลงไปตกลงไปทางหลุมกลิ่นโชยขึ้นมาก็นึกมาที่จมูกกลิ่นหนอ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 จังซี่นะ แล้วพอทายเบิดแล้วก็อยากล้างขี้ออกจากก้นหนออยากล้างขี้ออกจากก้นหนออยากล้างขี้ออกจากก้นหนอ ใช้ขันก็ได้ใช้สีก็ได้กำหนดตามนั้นจนล้างเสร็จเรียบร้อย อยากลุกหนออยากลุกหนอก็ลุกหนอลุกหนอแล้วออกมาหนอแล้วก็ ตากหนอแทนแล้วหนอแล้วกดจะโคกหนอ จากนั้นถ้ามันยังเรี่ยราดอยู่ยังติดโถส้วมอะไรอยู่อยากล้างหนออยากล้างหนอจับแปรงหนอถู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 หนอ วางหนอแล้วก็ตากหนอเทล้างหนอตากหนอเทล้างหนอ สะอาดห้องน้ำสะอาดแล้วค่อยออกมา กรรมฐาน เป็นแนวหัน เห็นไหม เมื่อจะออกมาก็อยาก เปิดประตูหนออยากเปิดประตูหนออยากเปิดประตูหนอก็เปิดประตูหนอถ้าเราจะดึงก่อนอยากดึงก่อนออกหนออยากดึงก่อนหนออยากดึงก่อนหนอแล้วก็ดึงก่อนออกหนอแล้วก็เปิดประตูหนอออกมาหนอเป็นต้นจะใส่รองเท้าก็อยากใส่รองเท้าหนออยากใส่รองเท้าหนออยากใส่รองเท้าหนอแล้วก็นึกไปที่ปลายเท้าแล้วก็ใส่รองเท้าหนอใส่รองเท้าหนอ อยากเดินหนออยากเดินหนอขวาหนอซ้ายหนอเป็นต้นทำอยู่อย่างนี้ทั้งวัน กิเลสมันก็ไม่เก่งเกินไป ลักนี่หัน เห็นบ่ <laughs> มันบอกเก่งนะอาจารย์มหา คันเฮาเฮ็ดคักปานนี้ เพราะเราไม่ให้โอกาสแก่มารสักนิดเลย
ตาคะ
อืม
วิธีการสอนของหลวงพ่อพระพระราชปริยัตยากรก่อนที่ เอ่อเริ่มต้นสำหรับพระทำยังไงสำหรับคฤหัสถ์ทำยังไง
ฟังเนาะ หลักภาวนาเหมือนกัน
ต้องพระต้องเข้าปริวาสก่อนไหมคะ
อันนั้นขึ้นอยู่ที่เหตุ ไม่เข้าก็ภาวนาได้ แต่ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อนิยมให้เข้า จะต้องหรือไม่ต้องไม่เกี่ยว เพื่ออะไร ใจมันจังบ่ดื้อหลาย เพราะมันมีข้อปฏิบัติมีวัดปฏิบัติ ถ้าสมมติว่าไม่เข้าปริวาสกรรมอยากไปไหนก็ไป เพราะจิตนี้ มันเป็นธรรมชาติที่น่าดูนะ <laughs> เนาะ แมนตัว ธรรมชาติของจิตเห็นไหมผันทนังดิ้นรน ดูสิ ดิ้นไปหากามคุณ ถ้ามันดิ้นขึ้นมาถ้าไม่มีปริวาส มันก็ไปสิตัวนู้น เห็นบ่ สอง จับพลังกวัดแกว่ง เห็นไหม ถ้ามันดิ้นไปหาอะไรไปหากามคุณจิตนะ อยากจะสบายอยากจะอะไรต่างๆทุกอย่าง รูปสวยๆเสียงเพราะๆกลิ่นน้ำหอมรสอร่อยๆสัมผัสที่นุ่มนวล อันนี้ดิ้นไปหา กามอย่างนี้ จะพลังกวัดแกว่ง เห็นไหม เชื่อได้ยาก เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เห็นไหม ธรรมชาติของจิตเป็นอย่างนั้น <coughs> ถ้าจะพูดตามหลักนะคำว่าธรรมชาติของจิต <coughs> กายของเราทั้งหมดนี้เรียกว่ากายนครแม่นตัว ในกายนครนี้พระนครนี้ มีพระราชาผู้ยิ่งใหญ่มีอำนาจสิทธิ์ขาดเด็ดขาดมาก นามว่าพระยาจิตรราช ในพระนครนี้มีอมาตย์อยู่สองฝ่าย หนึ่งอมาตย์ฝ่ายดำ คืออกุศลคือได้แก่บาป สองอมาตย์ฝ่ายขาวคือกุศล ได้แก่อมาตย์ฝ่ายขาว ฝ่ายบุญ ธรรมชาติของจิตนี้เหมือนกันกับน้ำ แม่นตัว เนาะ ต่ำที่ใดมันไหลไปเลยไม่ต้องเชิญมัน มันจะไหลไปหาขี้มันก็ไม่เกี่ยว ไหลไปหาไฟมันก็ไม่เกี่ยว มันจะไหลไปท่วมข้าวในนาของคนมันก็ไม่เกี่ยวท่วมบ้านท่วมเมืองทำให้บ้านเมืองเสียหายไม่เกี่ยว ต่ำที่ใดไหลทันที เห็นไหม ธรรมชาติของจิตไม่ดีไม่ชั่ว ถ้าเวลาใดอกุศลธรรมคือบาปเกิด ร่วมพระราชาและทูลโครงการอเลวทรามนั้น หูจักเลวทรามตัว อยากฆ่ากันให้เขาฆ่าอยากเบียดเบียนกันให้เขาทำเถอะพระพุทธเจ้าข้าอย่าไปห้ามเขาเลยพูดน่ะ อำมาตย์ฝ่ายชั่วนี่ เห็นบอก มันเป็นธรรมดาเด้ อยากจะรักของกันก็ให้เขาเอาเถอะอยากจะเล่นชู้สู่สมผัวเขาเมียเขาลูกเขา อยากจะนอกใจผัวนอกใจเมียให้เขาทำตามสบายเถอะอย่าห้ามเขาเลย เขาอยากจะโกหกใครก็ให้เขาโกหกเถอะอยากจะด่าใครให้เขาด่าแหลกเลย เห็นว่าโครงการเนี่ยอยากจะส่อเสียดใครให้ส่อเสียดเถอะอยากจะพูดเหลวไหลไร้สาระก็ทำเถอะอยากจะกินเหล้าเมายาสูบกัญชายาบ้าให้เขาทำตามสบายเถอะ โครงการอมาตย์ฝ่ายชั่วทูลพระราชาพระราชาไม่ได้วินิจฉัย เห็นบ่ สั่งอย่างเดียว เพราะฉะนั้นคนจึงพูดชั่วทำชั่ว ถ้าเข้าใจอย่างนี้จะไม่เกลียดใครโกรธใคร คนไม่มีใครหรอกอยากชั่วนะ แต่เพราะพระราชาสั่งตามอารมณ์บาป เห็นไหมทหาร มีโมหะเป็นแม่ทัพนี่เห็นไหม อำมาตย์ฝ่ายบาปนี่มีโมหะเป็นแม่ทัพ มีกำลังมาก มีบริวารมาก พอเข้าทูลพระราชาเท่านั้นเองทูลอย่างไรพระราชาไม่วินิจฉัยอะไร จะบอกว่าโง่ก็ไม่ใช่จะบอกว่าฉลาดก็ไม่ถูกพระราชาพระองค์นี้ สั่งลูกเดียว เพราะฉะนั้นคนมันจึงพูดชั่วทำชั่วนานาประการ ทีนี้อยู่ไปอยู่มาอำมาตย์ฝ่ายเขาเข้าทูลพระราชา ทูลตรงกันข้ามเห็นไหม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์จงห้ามประชาชนอย่าให้ทำบาปพูดบาป ประชาชนจะเดือดร้อนพุทธเจ้าข้าเสื่อมเสียแก่ประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ประชาชนจะอยู่ด้วยความทุกข์ความลำบาก เพราะฉะนั้นขอพระองค์จงให้คนประชาชนปฏิบัติในศีลในธรรม ตรงกันข้ามเมื่อกี้นี้ให้เมตตาต่อกันสัมมาอาชีวะสังวรในกาม ซื่อสัตย์สุจริต และไม่ประมาท พระราชาก็ไม่ได้วินิจฉัยนะสั่งอย่างเดียว คนก็เลยพูดดีทำดีเห็นไหม อันนี้ธรรมชาติของจิตเป็นอย่างนั้นแล้วจะไปโทษอะไร ร่างกายคือประชาชนก็ไม่รู้เรื่องอะไร เห็นไหม แล้วจะไปโทษร่างกายได้ คนไม่เข้าใจตัวนี้ก็เลยกลุ่มสร้างกันบัดนี้ จะไม่กูสร้างมึงจะไม่กูสร้างมึงจะไม่กูเบื่อมึงเปิดมึง อยากขามึงพุ่นน่ะ อยากถีบมึงพุ่นน่ะเห็นบ่ คนมันโง่เพราะไม่เข้าใจอันนี้ พอทำดีเรื่อยไปพูดดีเรื่อยไปอำมาตย์ฝ่ายดำแวบเข้ามาอีก แต่ว่าอำมาตย์ฝ่ายใดเข้าแล้วอีกฝ่ายหนึ่งหมดสิทธิ์ เห็นบ่ การทำงานของ พระราชาจิตรราชในพระนครนี้เป็นอย่างนั้น เห็นบ่ ก็พูดชั่วทำชั่วต่อไป อำมาตย์ฝ่ายขาวเข้าทูลอีกก็ดีต่อไปเพราะฉะนั้นคนจึงบ้าบ้าบอบอเข้าใจนะ เห็นบ่ บางคำบางข้าวยิ้มแย้มแจ่มใสบางคำหน้าบูดมูยูเห็นบ่ เคยบูดบ่แม่ซี่
ใช่ค่ะ
เออ หันแหละนี่เบิ้งมองนี่ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าดูแลพระราชา เห็นบ่ สมมติว่ามันโกรธปุ๊บขึ้นมาทำยังไงนี่อมาตย์ฝ่ายดำนี่ เกิดร่วมพระราชาโกรธปุ๊บ เราก็ดูแลพระราชาเนี่ยโกรธหนอ โกรธหนอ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 สำเนียกรู้ว่าความโกรธเกิดดับเกิดดับเกิดดับไหม แต่ถ้าไม่สำเนียกดูอย่างนี้ จะไม่เข้าสู่เส้นทางพระนิพพานเลย เห็นไหม ในขณะที่เรานั่งโกรธหนอโกรธหนออยู่นั้นนะหรือยืนก็ตามนอนก็ตาม กายสงบอยู่วาจาสงบอยู่นั้นคือศีลตั้งสติไว้ที่ตรงที่ต้นจิตตรงที่มันโกรธ โกรธหนอโกรธหนอไม่เผลอนั้นคือขณิกสมาธิเห็นไหม ส่วนมากได้แค่สองนี้เพราะฉะนั้นจึงไม่ สามารถ แก้ไขปัญหาชีวิตได้ พอกำหนดไปกำหนดไป มีแต่ขีดมีแต่ขีดมีแต่ศูนย์มีแต่ศูนย์ จมให้เจ้าของบัดนี้เห็นไหม เพราะอะไรเพราะยังไม่เข้าสู่เส้นทางพระนิพพานได้แต่สวรรค์กับมนุษย์ เห็นไหม แต่ถ้าจี้ลงจี้ลงจี้ลง เข้าถึงพรหมโลกก็หยุด ความโกรธนะ แต่ถ้า สมาธิออกแล้ว ลงนรกอีกก็ได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาภาวนาเนี่ยสมมติมันโกรธปุ๊บ พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้ดูแล จิต พระราชาจิตราชโกรธหนอโกรธหนอโกรธหนอโกรธถ้าสติกำหนดอยู่อย่างนี้ พระราชาก็สั่งไม่ได้ แม้โกรธขนาดไหนก็สั่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้พูดชั่วไม่ได้ทำชั่ว เมื่อสติสมบูรณ์โมหะดับความโกรธหายวับออกจากจิต จิตก็อยู่กับสติอมาตย์ฝ่ายขาวต่อไปไม่ได้ทำชั่วนะนี่โกรธอยู่ เห็นไหมวิธีปฏิบัติ แต่ต้องเห็นความโกรธนั้นเกิดดับเกิดดับเกิดดับ ถ้าเห็นเกิดดับอันนี้คือตัวปัญญา ปัญญาในภาคภาวนาเป็นอย่างนั้น ไม่ไม่ใช่ว่ารู้อันนั้นรู้อันนี้นะแต่เห็นความโกรธโกรธปุ๊บดับปั๊บโกรธอีกก็ดับอีกโกรธอีกดับอีกเกิดดับเกิดดับเกิดดับนั้นคือ ดำเนินไปสู่พระนิพพาน เข้าสู่เส้นทางพระนิพพานเพราะฉะนั้น เมื่อผู้ใดใครก็ตามภาวนาอยู่อย่างนี้ ชื่อว่า ปฏิบัติถูกต้อง โกรธแต่จิต ไม่ใช่ความโกรธมันแยกได้เลย ความโกรธไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่ความโกรธไปวุ่นวายอะไร เหมือนขี้ติดมือเนี่ย คนบางคนเดินทางไป ไปเห็นกองขี้เท่านั้นเนาะ หน้าบูดเลย ขี่แม่มันไผว่ามาขี่แถวๆนี่ว่า ด่าขี่แหลกขี้มันรู้เรื่องเหรอ โง่โง่ดับเบิ่นโง่อีก ไปได้คนขี่เขาลงหอดอยู่เฮือนผล แม่นบ่ เนาะ จะว่าหลวงตาเราว่าอยู่เรื่อยๆนี่นี่ อันนี้คนโง่เป็นอย่างนั้น ยิ่งนักเข่าเผลอนั่นเผลอนี่ไปเหยียบขี่ปุ๊บแห้งดาแห้ง ขี่แม่ไปดาขี่ ด่าอย่างนี้ขี้มันออกจากเท้าไหมไม่มีทาง เห็นไหม คนมีปัญญาเขาไม่ทำอย่างนั้นพอเห็นขี้ปุ๊บนึกมาที่ตาเห็นเนาะเห็นเนาะรู้ว่าขี้ถ้าไม่ต้องการขี้ให้ขี้อยู่ในเส้นทางเราก็จับอะไรก็ได้นะตากหนอตากหนอเอาขี้ไปทิ้งเสีย เมื่อเอาขี้ออกหมดทางก็สะอาด ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ถ้าเหยียบขี้ปุ๊บก็เหยียบขี้หนอเหยียบขี้หนอ ถ้าไม่ต้องการให้ขี้อยู่กับเท้ามันจะไปยากอะไรก็ขวาหนอซ้ายหนอคนมีปัญญา ไปล้างขี้ออก ถ้ากลัวมันเหม็นก็สบู่บ้างแฟบบ้างหรือน้ำยาบ้างล้างเอาตัวอย่างดีเอากลิ่นออกด้วย เพราะขี้ไม่ใช่เท้าเท้าไม่ใช่ขี้ เห็นไหม ไม่ได้เป็นทุกข์อะไรเลย เห็นไหม ความโกรธเกิดก็เหมือนกัน ไม่ต่างอะไรกัน ถ้าคนเข้าใจอย่างนี้ก็ธรรมดาเพราะมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองธรรมชาติมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นเกิดปุ๊บดับปั๊บไม่ใช่ว่าเกิดตลอดเวลาไม่ใช่ เกิดไม่หยุดอันนั้นคือโลกสมมติไม่ใช่ปรมัตถ์ เห็นไหม เมื่อมันหายโกรธแล้วบอกว่าความโกรธหายแล้วผลว่า ความจริงมันเกิดดับทุกขณะ รู้สึกโกรธมันก็ดับรู้สึกโกรธก็ดับรู้สึกโกรธก็ดับความจริงเป็นของมันอยู่อย่างนั้นถ้าใครเห็นอย่างนี้โกรธยังไงแต่จิตคนละเรื่องเลย เห็นไหม เหมือนอุปมาให้ฟัง จับขี้ปุ๊บก็รู้ว่าขี้แต่ขี้ไม่ใช่มือมือไม่ใช่ขี้เอาขี้ออกแล้วมือก็สะอาด มันก็เลยไม่เดือดร้อนอะไร เห็นบ่ นี่บ่ทันได้ฮอดพระนิพพานนั่นนี่ก็ยังไม่เดือดร้อนแล้ว ถ้าเข้าสู่เส้นทางพระนิพพานนะ แก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง แต่ว่ามันไม่แน่นอนเท่านั้นเองมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ปัญหานะ เพราะเรายังไม่ถึงพระนิพพาน เห็นไหมถ้าใช้หลักนี้ไม่วุ่นวายไม่เดือดร้อน ถูกเขาด่าก็ได้ยินเนาะได้ยินหนอถ้าเขาพูดอยู่นั้นแหละก็ได้ยินเนาะได้ยินสำเนียกรู้มันเสียงเขาเกิดดับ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 ถ้าเห็นอย่างนี้อันนี้ก็สงบอยู่ เห็นไหม ไม่ได้ยินดียินร้ายอะไรก็เรื่องเสียงธรรมดาเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเห็นไหม เมื่อเขาเหนื่อยด่าแล้วเขาก็ เรื่องของเขาเนาะ
หลวงตาคะ การสอนกรรมฐานของพระราชปริยัตยากรสัมพันธ์กับมหาสติปัฏฐานสี่อย่างไรคะ
เดี๋ยว ปัญหาบ่ทันได้จบคุณแม่ซี่ บ่แม่นเรื่อง นั่นเนาะ อ้าวฟังนะแม่ชีถามเขาก่อนเนาะ บอกว่าเริ่มแรกของการปฏิบัติพระกับโยม เขาจะชื่อได้บ่แหละผู้ถาม หลวงพ่อสอนอย่างไร อ้าวฟังนะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสอนนะ ท่านได้ปรารภศิษยานุศิษย์ฟังโดยมาตลอด ครูบาอาจารย์ทุกรูปสอนกรรมฐานดีทุกรูปหลวงพ่อไม่ได้ตำหนิใครนะ แต่ว่าหลวงพ่อประทับใจพระธรรมธิราชมหามุนีวัดมหาธาตุ เห็นไหม เพราะหลวงตาไปอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อตั้งแต่ปีสองสี่หรือสองห้ามาตามลำดับดูสิ ไปจำพรรษาก็เจ็ดพรรษา มีอะไรพระเดชพระคุณหลวงพ่อแสดงธรรมได้ยินเกือบจะทุกเรื่องเลยพูดง่ายๆนะ ท่านมาสอนกรรมฐานอยู่ที่วัดมหาวนารามเป็นต้นนะนะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ไป ปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนั้น เมื่อพอเข้าใจแล้วพระเดชพระคุณก็ปฏิบัติเองทีนี้ เห็นไหม หลวงพ่อท่านก็เลยปรารภบางครั้งบางคราว พวกท่านเนี่ย หลวงพ่อว่าบุญหลาย บ่ได้ยากปานใดมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำพร่ำสอนอยู่ แต่หลวงพ่อนี่ บางทีอารมณ์เดียวสามเดือนก็ยังไม่ผ่าน แก้เอง จนกว่ามันจะรู้เรื่อง แต่มันดี เพราะมันเข้าใจ เห็นไหม นี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน สอนกรรมฐานไปสมมติว่าหกสิบจุด เจ็ดสิบจุดแต่ละปีนะนะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อไปเปิดแล้วไปปิด เปิดคือให้อารมณ์พระกรรมฐานเบื้องต้นหกประการ เห็นไหม พระกรรมฐานเบื้องต้นหกประการให้ทุกงาน จะละเอียดหรือไม่ละเอียดต้องให้ สมัยหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อสะดวก วันสุดท้ายก็แว่นธรรม ทุกที่ ละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างตามเหตุอันควร แต่แต่สมัยก่อนนั้นไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมง